เปิดประตู ต้องหาอะไรมานี่นะครับ ต่อยนั้นแน่เลยนี่ไง แป๊บเรียบร้อย ดัน โอเคเปิดละ ส่งของลงไปก่อนนะครับแล้วก็จัดการมันฟิว <laughs> เอาละครับ มาดูกันต่อดีกว่า เสียง เสียวขนลุก คลิก ไปใช้เอาค้อนมา ไป ยี่ เฮ้ยเสียงอะไรวะ มันต้องมีอะไรอยู่ข้างล่างแน่ๆ อืม โอ้ยน่ากลัว แนะนำอย่าเล่นคนเดียว คือตอนผมเล่นเกมนี้นะครับผมเออเออผมไปผมไปเจอในนั้นนะครับมันบอกว่าถ้าคุณอยากเล่นเกมนี้กรุณาให้ปิดไฟนะครับปิดไฟแล้วก็อู้อุ้ยโอ้ แค่ทางกิ้งกูยังกลัว เปิดครับ เขาว่ากรุณาปิดไฟเล่นแล้วก็เปิด ลำโพงดังๆเลยแล้วก็ใส่เฮดโฟนนะครับ เสียวอ่ะกูป๊อตกูป๊อต เอ้ยอะไร เอ็ม พี Lighter Lighter ว่างๆเหมือนเอาโอนี้เลยนะครับเนี่ย เฮ้อ นี่อะไร ฟิลเท่ากับไฟแจวหมดมาเท่ากับกูตายห่าเออ เออ อู้อะไรวะเนี่ย อะไรเอารองเท้า อือหือ เอาล็อกซะงั้น อ่ะเอาล็อกไหมเอาล็อกอีก ล็อกจากทางนู้นครับ อุ้ยเปิดได้ มีแต่ก้อนหิน อืม เข็น โอ้ประตูลับ เฮ้ยไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข็นโอเค เปิดได้ Painkiller เอ้ยอะไรวะ What the hell what happened I don't know what is good idea ก็ไม่รู้อ่ะ อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันนะครับ เราต้องเปิดเราต้องเอาวางมือให้ถูกฝั่งแล้วก็เลื่อนเมาส์ให้ถูกทาง อุ้ย ไม่มีบันไดขึ้นเอ้ย เสียงเสียงใครกระซิบวะ ไป เดี๋ยวกูเตรียมค้อนกันมามาเฮ้ย แค่แมงมุม กลัวอะไรเล่ามันแค่แมงมุม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยตาย โหย ไปไป มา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  มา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 เอามากูง้างละมา อุ้ย ไม่ซากเลยวะ เฮ้ย เหี้ยแล้วเนี่ย กูเลือดแตก เอ้ยอะไรอ่ะ นี่มัน สดสดเดลิเอนชอย เขียนว่าอะไรวะ อ่านไม่ออก นี่ก็เดี๋ยวโอเค สัตว์เกม เจ้าของเถอะ กลัว กดไหมหนึ่ง อึบ แตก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 ดิ แตกดิ โอแบกช่างมันเถอะ ผมมีวิธีนะครับคือไอ้นี่นะครับโอเค สอง ผมเคยตอนแรกนึกว่าระเบิดแต่ไม่ใช่นะครับ มันคือไฟนะครับเป็นไฟโอ้ย กดผิดละ เฮ้ยบันได แรมเป็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาละมาละกูจะได้กลับบ้านละ แม่ เดี๋ยวก่อนกูจะหาเรื่องแป๊บนึง โอ้ เดี๋ยวนะกู หาอะไรทำไม่มีทางไปแล้วเนาะโอเคกลับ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  เสียว เสียวนี่คือสยองนะครับไม่เสียวนู่นนี่นั่นนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กลับบ้านกลับบ้าน โอเค เดี๋ยวแมงมุมไม่ขึ้นมา อ๋อไม่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอเค ปิดประตูซะ โอ้ย จะล็อกทำสิ โอเค ทำอีกครั้งหนึ่งดิ I never get to use this. อืม อุ้ย เดี๋ยวกลับไปอีกรอบหนึ่ง เผื่อมันมีทางให้ไปนะครับ ลองดูลองดู เสียเวลาเล็กน้อยนะครับ เรามีเดมีเรามีไดนาไมต์อยู่นะครับ อ่าทางตันนะครับ อู้ยกดผิดตลอดเลย เออนี่ สับไก่ นี่คือท่อแตกแล้วอุ้ย ไปดีกว่ากลัวตาย ความตายไม่ใช่ของเล่นนะครับ อืม ไปกลับบ้านกัน ดูเสียว เอาเอาเอา เฮ้ยมันมันแดงเงี้ย ปิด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  นี่เราถ้าเราโดนอ๋อเราโดนแกนนี่คือตายหาแล้วก็ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถ้าเรามีไฟแช็กเราก็สามารถเผาแมงมุมนั้นให้ราบคาบได้ อืม นี่คือบอกเนี่ย ไปดีกว่า เฮ้ยสยองเดี๋ยวก่อน หาอะไรนิดนึง มา กูมาแล้ว เฮ้ย หมานี่ สวัสดีหมาน่ารักสวัสดี ไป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  หมาเหี้ย ตกใจสัตว์ มึงงุย น่ากลัวสัตว์ห้องหายแล้ว ไม่ไหวแล้วกูเสียวเกินไป